ที่เรื่องร้อนๆเคลียร์กันให้จบก่อนดีกว่ากับวงการบันเทิงของเรานะคะไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้เนี่ยจะกลายเป็นดราม่าบานปลายหรือเปล่าในวงการบันเทิงนะคะกับเรื่องราวในการแสดงความคิดความเห็น
ใช่เลย อืม
ที่แตกต่างกันในเรื่องของการเมืองนั่นเองค่ะเพราะว่าล่าสุดนี้นะคะคุณยุ้ยญาติเยอะค่ะออกมาโพสต์ยาวเหยียดเลย
ครับ ใช่
ฝากไปตรงๆเลยค่ะถึงคุณหยองลูกหยีค่ะบอกว่าให้ต่างคนเนี่ยต่างอยู่คิดไม่เหมือนกันได้แต่เราจะมาพูดจาดูถูกกันไม่ได้ค่ะทำไมคุณยุ้ยถึงบอกว่าพี่หยองพูดดูถูกคุณผู้ชมเหตุมันเกิดมาจากอย่างนี้การไลฟ์ของพี่
ครับ
แล้วทีนี้ในม็อบกลุ่มนี้ที่มันออกมาเรียก
หยองใน Facebook ส่วนตัว
อืม
ที่มีการพาดพิงถึงเธอไปชมคลิปกันหน่อยค่ะ
ร้องมันบอกให้เลิก มันเลิกมาตรา6มาตรา6คืออะไรอ่ะ ยุ้ย ญาติเยอะ มึงก็ต้องรู้ดิ มึงมันหมดยุคไปแล้ว ศิลปินขึ้นลูกใหม่มันขึ้นอย่างอะไรมึงจะมาด่า หมาเทพกะโหลกกะลาครูบาอาจารย์ มันไม่ใช่ เพราะมึงน่ะมันหมดสภาพไปแล้ว
ซึ่งพี่หยองเนี่ยนะคะก็มีการพาดพิงบอกว่าที่คุณยุ้ยเนี่ยเคยได้โพสต์ว่า
157มาตรา 157ครับ แล้วทีนี้ในม็อบกลุ่มนี้ที่มันออกมาเรียกร้องมันบอกให้เลิก
ไม่อยากแก่กระโหลกกะลาเนี่ยเป็นการด่าไปถึงป๋าเทพ
ครับ
แล้วมันก็มีประโยคเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบอกว่าคุณยุ้ยเนี่ยเป็นนักร้องหมดสภาพ
อา โอ้โฮแรงนะ
พอเจอประโยคนี้เข้าไปคุณนัทจ๋าบอกเลยว่ากลายเป็นเรื่องขึ้นมาค่ะคุณยุ้ยก็เลยโพสต์ผ่าน
อืม ครับ
Facebook ส่วนตัวบอกว่าโพสต์เนี้ยถึงพี่หยองลูกหยี
อืม
แท็กไปตรงๆเลยนะคะใช่ค่ะเธอบอกว่าเราเนี่ยต่างคนต่างอยู่ดีแล้วค่ะเผื่อพี่จะไม่รู้นะว่าประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นการทำงานของรัฐบาลได้กฎหมายรัฐธรรมนูญรองรับแต่พี่หยองไม่มีสิทธิ์พูดวิพากษ์วิจารณ์ให้ยุ้ยรู้สึกด้อยค่าหรือพูดว่าหมดสภาพ
ชัดๆเลย อืม อ๋อ
ดูถูกอะไรใดๆต่อสื่อแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะอืม
ใช่ค่ะซึ่งคุณยุ้ยก็บอกด้วยนะคะว่าที่กล่าวหาว่าเธอเนี่ยโพสต์ด่าป๋าเทพโพงามเนี่ยมันเป็นการเข้าข่ายคดีหมิ่นประมาทค่ะสร้างความเข้าใจผิดให้คนอื่นเกลียดชังนะคะอันนี้อยากจะให้พี่หยองเข้าใจด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเรื่องจะยาวเสียเวลาเดินทางไปศาลกันอีก
อืม อืม
ซึ่งโพสต์ดังกล่าวค่ะของคุณยุ้ยนี่นะคะก็มีคนแชร์แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันเยอะเลยทีเดียวนะคะก็หวังว่าเรื่องนี้จะไม่ลุกลามบานปลายไปใหญ่โตนะคุณผู้ชมเอาจริงๆในเรื่องของความคิดความเห็นความเห็นต่างทางการเมืองหรือความเห็นต่างในด้านอื่นๆเนี่ยเราแสดงความคิดความเห็นกันได้ในพื้นที่ส่วนตัวแต่ที่สำคัญเลยนะอันนี้เตือนตัวเองด้วย
ครับ ใช่ อืม
อย่าไปโพสต์หรือว่ากล่าวหาพาดพิงใส่ร้ายกันนะเพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวกลายเป็นเรื่องเป็นราวเอาผิดกันได้ทางกฎหมายนะคุณผู้ชมนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นพาดพิงผู้อื่นด้วย
ใช่ ครับ Social เนี่ยมันดาบสองคมนะครับทำอะไรก็ต้องระมัดระวังทำดีไม่ดียังไงพลาดไปเป็นเรื่องของกฎหมายขึ้นโรงขึ้นศาลเหนื่อยกันเปล่าๆอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ